นะครับเมตตา อธิษฐานจิตอธิษฐานใจใส่ไว้ไปสมัยนี้ จริงๆแล้วมัน49 บาท 90แล้วก็ผู้ที่ชี้ทางออกบอกทางบุญในแต่ละบุญไม่ค่อยได้พูดมาด้วย พอถึงประตูวัดก็ เอาหาบลงนะครับสักการะบูชาหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ครับก็คงจะเข้าใจกันตามนี้แล้วกัน เรียนเชิญนะครับก่อนที่จะนะครับขอ12 เหรียญแล้วกันเรียนในฐานจิตอธิษฐานใจท่านก็เอามาวางสักการะตรงเทวดามีหลวงพ่อ เสริมเรา นะครับมากมายแล้วครับ มาตรงนี้มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ เอาใกล้เคียงบางทีไม่ตรงเป๊ะนะครับวันนี้มีโอกาส เชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องฟ้าฟ้าก็เชิญพระคงคาเป็นน้ำลายก็เชิญพระพายเป็นลมปากคาถาทั้งปวงคือไว้ในคอพุญยอปกถาทั้งปวงคือไว้ในอกพุยกพระถาทั้งปวงคือไว้ในเกศยาอากาศหิสังขังสิริโสมาเลสาระอิหิมาเลมาละอากาศยาวัน ท่านพญายักษ์ใหญ่ ตลอดจนประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ ในไมตาตันโตสปิโตโลเกเทวตมาจุเล นิโรธปัตตปนาตุกตมะริโตปัตตปนาตุกตมะตมะตาตันโตสปิโตโลเกเทวตมาจุเลนิโรธปัตตปนาตุกตมะตมะตาตันโตสปิโตโลเกเทวตมาจุเลปัตตปนาตุกตมะตมะตาตันโต สัพพิโสโลเกเทวตมาจุเลจุเลนิโรธปัตตปนาตุกตมะตมะตาตันโตสปิโตโลเกเทวต
จากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้จุดเทียนชัยกับนิมนต์ชยันโตนะครับ น้องกันก็หมายความว่าวัดสง่างามและวัดหัวโขดนั้นเป็นพี่น้องกันพระเจ้าองค์น้องทั้งเสริมสุวรรณและบรรดาทรัพย์แต่หลังต่อแต่นี้ไปถ้าจะ
ตัญจะทวาทตัญจะสหัสสัง นุภาเวนะหันตวา ลานุภาเวนะหันตวา ติติตัมมาสังฆปุสติอิดัมมะโวจะภะคะวาอัตมะติกาเท
คนละเม็ดเหรอ
ตมนุกานัง วานังสัตตาโร คามิเนปฏิปทา
แล้วนะของเล่นนะไม่ใช่ของจริง 8 5 3 2